โอเคครับผมสวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีพีชาวไพแบงค์ ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านทางบ้านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม DEVOUR นะครับโดยที่เพื่อนผมเนี่ยไม่ได้ stream นะครับก็มาเล่นกันหลังจากจบ stream ก็คือด่านเมืองต้องสาปซึ่งผมเนี่ยไปดูมาเบื้องต้นและก็เล่นยากพอสมควรนะครับที่เราวันนี้ก็จะมีผมมีตะมีเปียกมีตั้มนะครับอยู่เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงซึ่งเดี๋ยวจะลงวันนี้ให้ดูเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยนะครับทุกคนไป เป็นด่านเลยนะครับคุณคุณมาลีสวยมากครับคุณตอติ
อ๋อด้านอีฟาโลครับ
มันไปได้ยังไงวะอียิปต์ฟาโรห์
เอางี้
คาร์บอยคาร์บอยปาร์ตี้โชดาวด้านปาร์ตี้โชดาว
โอ้โห มึงก็เอาแต่สล็อตเนาะในหัวมึงเนี่ยไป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 เฮ้ยเก็บเก็บเก็บมึงฟังกูนะเว้ยมึงมึงเก็บทุกอย่างเราเคยเล่นแล้วรอบนึงเราไม่ต้องเอาเข้าบ้านนะเก็บทุกอย่างมาวางไว้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงกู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 
เก็บก่อนเก็บ เฮ้ยเดี๋ยวไปเดินเกมกูรู้แล้วกูจะหาบ้านก่อนกูรู้แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวเรามา
พี่คิงพี่คิงดูตัว
ไอ้โบส
วางไว้ตรงนี้
ไหนอะพี่คิง
กูตัวตัวตัว
โบสโบสรู้หมดแล้ว
ตัวนี้เหรอ
ผีตัวผีนี่นี่ไว้ตรงนี้นะไว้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 แค่ระยะนี้พอไว้แค่ระยะนี้พอ
โอเค ไม่ไม่พี่ฟังผมเดี๋ยวมันจะมีทางขึ้นด้วยพี่
อ่ะ เข้าใจเข้าใจพี่เล่นแล้วก็เดี๋ยวไว้ตรงก่อนทางขึ้นไอ้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเปียกตรงนี้ตรงนี้เราไว้ของไว้ตรงนี้นะทุกอย่างเลย
โอเคพี่โอเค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 
โอเคตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้โอเคไปย้ายย้ายหาของ
Fifteen minutes later.
อุ๊ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครไปกดเรียกอ่ะ
ไอ้เปียก ไม่ไม่ไม่เปียกพี่เรียกผีทำไมอะ
ฮะ
เรียกผีอะไร
มึงเรียกเหรอ
ไม่ได้เรียกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่นี่คือมีการไปมีคนไปทำอะไรนะ
ไอ้ตอสไอ้ตอสเหรอ
ไม่มีผมไม่
ไม่กูไม่ได้ไปกูมาเก็บกล่อง
ผมไม่ได้ทำอะไรผมเจอกล่องอะไรไม่รู้ผมกดอีอ่ะ
หรือว่ากูวะ
ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมบอกก่อน
มึงเก็บหัวฮาโลวีนใช่ป่ะ
ถ้าเก็บหัวฮาโลวีนเดี๋ยวมันมา
ไม่เกี่ยว
พ่อมึงมันไม่มา
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเฮ้ยมึงอย่ามั่วดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงมั่วเว้ยอันนี้มึงมั่วเว้ยเนี่ยมึงบอกมึงเล่นเป็นไง
ไอ้ไม่มันต้องไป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 เปิดมันที่โบสถ์
โอ้
ไม่ไม่พี่มันมันเป็นของมันอยู่แล้วพี่ชายอันนี้สาระผมพูดสาระ
เออเก็บเก็บเก็บของเก็บของเก็บของเชื่อกูเก็บของ
อ๋อแสดงว่ามันเวลามันผ่าน
มึงฟังกูนะไอ้โบสถ์อะโบสถ์อะเดินขึ้นได้สองทาง กูรู้ละ
ใช่ทางสุดแมปกับอีกทางซอกหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่แต่จริงๆเราเราเราเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะเว้ยเราเราเอาไว้ไกลเกินแต่ไม่
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เป็นไรตรงนั้นก็ได้
เฮีย
อ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยบนบนเรือพี่มันมีบนเรือได้พี่ลองไปหากุญแจบนเรือดิ
ไม่ไม่ไม่กุญแจเราต้องไปปลุกผีก่อนเราต้องไปปลุกผีผีสู้ผีปีศาจก่อนเอาไงพอไหม
ต้องเปิดแล้ว
พร้อม
ของก็ค่อนข้างเยอะเลยแหละ
ในระดับหนึ่ง
เอาไง
ไหนอะใครถือกุญแจโบสถ์ออกมาดิ
มึงได้ยินเสียงอะไรบ้างเมื่อกี้
ไม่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 
ไปถึงกุญแจบทกดตัวคิวหน่อย
ไม่เราไม่ต้องมีกุญแจโบสถ์ดิเราต้องเข้าไปเลยมีมีไหมมีไหม
โอเคโอเคไม่มีไม่มี
ไม่มีเราไปเลย
ไม่มี
ไม่มี
ไปเลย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 
กุญแจมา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 บ้านหลังไหนวะ
ไม่ไม่มันต้องการกุญแจโบสถ์นะมันต้องมี
เอาละกูขึ้นมาโบสถ์แล้วกูขึ้นมาโบสถ์แล้วกูขึ้นมาโบสถ์
ไม่
กุญแจนะ
แล้ว
ไม่ไม่ไม่กุญแจโบสถ์เราต้องปลุกผีก่อนตั้มรอบที่แล้วเราก็ปลุกผีก่อนมันถึงจะออกมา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 ตรงนี้มา
อ๋อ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 
ไปเก็บฟักทองก่อนกูไปเก็บฟักทองก่อน
มันก็ต้องไปบ้านหลังนี้พี่ตอสไม่ใช่มันมันต้องไปอีกหลังหนึ่งพี่ตอสไม่ใช่ตรงนี้พี่ไป
หลังนี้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 รอรอรอเพื่อนก่อน
ไอ้หลังแรกขวามืออะไอ้
โอ้ยพี่พี่พี่
อืม
ซ้ายมืออะ
ได้ยินปะพี่ได้ยินปะ
ได้ยินมันเดินอยู่ข้างบนแต่ว่าเรามันมันมันไม่ทำอะไร
เฮีย
อุ้ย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 ไฟกระพริบ
ไปเปียกพาขึ้นไปข้างบนดิเปียกขึ้นไปชั้นสองเปียก
โอเคโอเคตามมาตามมาตามไปเลยตามไปเลยกระพริบนะอย่าอย่าตื่นเต้นนะ
อันดิ ปิดไฟปะ
อย่าปิดอย่าปิดพยายามเปิดไฟฉายไว้
ไม่ต้องไป เก็บของเก็บของ
ถ้าเจอของกดเลยจะดูด้วยอันนี้ลงเล่า
ลงบล็อกลงเล่ามันอยู่ในนี้มันอยู่ห้องนี้เข้าไปมันอยู่ห้องนี้
ไหน เข้าไปดิไหนอะ
ไปแล้ว
โอเคโอเคมันไปแล้วมันไปแล้วไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นกูเจอใจแล้วเจอใจแล้วให้เก็บให้เก็บ
เว้ย
อุ้ย
มันเอาแล้วว่าแล้วมันเอาแล้ว
กูเก็บเองเลยจบ
โอเคไปบด
แกบด
โอเคปะ
โอเค
มาทีนั่นแหละ
เก็บของก็ได้นะอย่ามือว่างพี่ต๊อดอย่ามือว่างดิพี่ต๊อดเก็บของก่อนดี
เก็บแล้วเก็บถ่านแล้วนี่มึงมาเก็บนี้นี่เนี่ยน้ำมันเนี่ย
อะไรพี่ก็เก็บใส่ใส่ถาดใส่มือดิ
น้ำมัน เต็มแล้ว
เต็มแล้วก็ไม่ต้องเก็บ
เก็บแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน
ถ่านนะนะ ถ่านก็เก็บไว้ดิถือไว้ในมือ
อย่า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 ใส่นะเพื่อนอย่าใส่นะเดี๋ยวมันจะไม่มี
มานี่มานี่มานี่ไปไหนลงไปไหนอะมันโดดลงได้นะพี่
เจอโบสถ์ไง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปโบสถ์ใช่ปะแล้วเราก็เอา
ไม่ไปปั๊มเอสโซ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไปทางนี้ตั้มตั้มมาข้างหลังดีกว่าไปไปวางของด้วยตั้มมานี่มาทางนี้มาทางนี้ตั้ม
ได้ได้
มันไปได้สองทางเหรอ
เออใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทางนี้อ่ะไปลุย
ใช่
ไม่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 ทะลุนี่มันทะลุได้เนี่ย
ไม่ไกลหรอกพี่ผมว่ามันอาจจะเป็นผลดีก็ได้
ไปปั๊มไปปั๊มเอสโซไปปั๊มเอสโซ
แต่แต่ทางพี่ฟังนะทางเนี้ยใกล้มากเลยนะเอากดทางนู้นดินะ ทางเนี้ย
เออ
ทำกิน
ใช่ปั๊มเอสโซ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันต้องตื่นเต้นนะ
เราต้องเผาก่อนรอบนึง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
ปั๊มเอสโซ
ชิบหายละ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยขนลุก
อุ้ย อุ้ย
อืมกลัว
เฮ้ยอะไรพี่
กูไม่รู้
มันเอาแล้วนะผมบอกก่อนนะ
เฮ้ยเอาผมเฮ้ยผมวาร์ป
คงไม่ว้าหรอก
อ๋ออยู่นอกบ้าน
โอเควางอันนี้เราจะเผาไว้ก่อนก่อนใช่ไหมรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
พอให้พอให้ผีมันมา
โอ้เฮียละ
เขาเรียกวิญญาณในนั้นอะ
วิญญาณอะไร
หาพูดมั่วไอ้เหี้ย
โอเค
พี่พี่พี่กดเปิดพี่กดกดกดเปิดเปิดอีกรอบนึงมันมีสองประตู
เฮ้ยฟักทอง
เชี่ย
โอ้ยเหี้ย
พี่ต๊อด มองมอง
เอายังไงเอาไงเอาไงตอนนี้เราจะเอาไงกัน
มองอยู่
ไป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 หาของก่อน
คือตอนนี้
ต่อไปมันต้องเริ่มหาหากุญแจ
ไอพี่พี่ตั้มเปิดบท
หา
แล้ว
ไอพี่ตั้ม
กุญแจแล้ว
กุญแจจะ drop แล้ว
เปิดกุญแจก่อน พี่ตั้มเปิดกุญแจก่อนพี่ตั้มมาเปิดก่อน
อะไร
มาเปิดกุญแจโอเคเออไม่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 มึงต้องเปิดปากกุญแจ
มันเปิดได้เองแล้ว
เออต้องพี่ต้องเปิด
โบสถ์ โอเคเรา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 จะแยกกันหาไหมเอ้ยตรงนี้มีอันนี้กันนึง
ก็บอกแล้วมีเรือตรงนี้มันมีเรืออย่าจะลองตกอย่าเดินสุดอย่าเดินสุดเดี๋ยวตกนะลอง
เฮ้ยอันนี้ เพิ่งเคยเห็น
ตกไปไหนอะตกไปไหนบอก
ตกนะ
ตกไปไหนอะก็ต้องตกดิ
ก่อน
อ๋อเอามาทางลัดทางลัดทางลัดโดดโดดได้โดดได้โดดได้
ไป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 โดดเลยโดดเลย
ไอ้เหี้ยเปียกพูดไปเรื่อยเว้ย
เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ
เก็บเลยเก็บเลยเปียกเก็บเลยเก็บเลยโอเค
เก็บดิ เอากูเผลอเก็บ
กุญแจลงเล่า
ลงเหล้า
ไอ้กล่องสมุดนั่นน่ะพี่
โอเคโอเคเราเราเราควรจะมีสักสักกล่องไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ป้านี่ป้าอันนี้คลังอันนี้คลังอันนี้กล่องสมุดคลัง
ผมว่าต้องมีสักสองกล่องพี่
ไม่มึงมึงฟังกูนะ
นี่กุญแจอันหนึ่งกุญแจอันหนึ่งเปียกเป็นคนเก็บเลยเปียกหน้าที่เก็บเลย
นี่กุญแจกุญแจกุญแจ โอเคโอเคโอเค
โอเค
ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูก่อนได้ไหมมึงฟังมึงฟังกูมึงฟังกูก่อนคือผีตัวเนี้ยมันสามารถ
ร้านค้าลงเหล้า อ่าฟังฟังฟัง อืม
hunt ได้เลยนะกูเคยบอกมึงแล้วนะมัน hunt ได้เลยนะไม่ต้องไปบูชา
มันไม่ได้หันได้เลยเว้ยมันมันยิงมันยิงมันฆ่าเราตายได้เลย
มันไม่ได้ทันได้เลย ใช่ใช่ใช่
มันจะยิงโอเคออกไป
ผมถือไม้ขีด
มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเอาของไปวางก่อนเปียกซ้ายมือ
อ่าผมมีกุญแจโรงเหล้ากับ
ซ้ายมือข้างหลังข้างหลังมานี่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 คิด
ผมมีโรงเหล้ากับร้านค้า
คิดว่าพอไหมลงเหล้ากับร้านค้า
พอพออย่างน้อยเราเราต้องเริ่มที่สองอัน
ยัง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยแค่แค่สองเอาพอก่อน
เริ่มเริ่มที่สองอันนี่แหละ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
งั้นงั้นงั้นเราหาของอีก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 แว็บหนึ่งก่อนใจเย็นไปด้วยกันได้ไม่เป็นไรเจอกันอีกอันหนึ่งเปียกเปียกเปียก
อันนี้
โอเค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 อ่าโอเคคลังคลังโอ
เปียกหน้าที่ คางโอเค
สวย
เคโอเค
อุ้ยเล่นอย่างนี้ง่ายง่ายงั้นสามอัน
อ่ะลงมามันอยู่นี่อยู่นี่ถ้าจะเปิดกล่องอยู่นี่นี่
ชิวแล้วชิวแล้ว
ไหนอันนี้อะไร
อันนี้ของม้าอันนี้ของล็อกบล็อกคอกม้า
ไหนโอเค
อันนี้หาอะไรอ่ะอันนี้หาอะไรเดินด้วยกันหาอะไร
ไอ้คอกม้าโอเคไม่เป็นไรเราจะหาหาหาของนี่แหละมันยังไม่หันนี่ไปเราเราเราไม่ต้องแย่งนะของไม่เยอะหรอกตามเข้าบ้านซ้าย
ว่าต้องอันนี้แล้วอ่ะบูชา
เฮ้ยกุญแจเปียกเก็บ กุญแจจะอยู่เปียกหมดเลยนะ
ไหนไหนพี่ไหนไหนไหน เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเก็บแล้วพี่
กุญแจอะไร
บ้านของนายอำเภอ
อันนี้คือหลังแรกๆมั้งผม
โอเค
อันนี้หรือเปล่าอ่ะพี่บ้านของนายอำเภอเนี่ย
จำได้
อุ้ย
พี่พี่ลองกดเช็คกล่องดิพี่ลองกดเช็คกล่องดิพี่ต๊อด
เล่นง่ายนะเล่นง่ายนะ
ร้านค้า
อันนี้ร้านค้าเฮ้ยเปียกเจอกุญแจอีกไหมเรากูเก็บเอง
อ๋อ
โอเคคอกหมา
เข้ามาโอเคง่ายๆเอาตามที่ง่าย
กูเจออีก โรงแรม
โอเคเอาไง
ๆโอ้โรงแรมนี่
เราเราเราต้องใช้กี่อันสิบอันปะ
สิบอันพี่ใช้ใช้สิบอันใช้สิบอันโต๊ะขอขอขอผมมีสี่ขอผมมีสี่พี่มีหนึ่ง
ตอนนี้เรามีกี่อันละ
ผมมีหนึ่งเท่ากับเรามีหกแล้วนะ
พี่ตั้มมีหนึ่ง เออเป็นหก
เอาไงอะ หรือว่าเราควรหาให้ก่อน
เยอะแล้วผมว่าเราต้องเราต้องเราต้องนี่แล้ว
ไม่ ไม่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 กูว่าถ้ามันปล่อย drop มาขนาดนี้เราควรหาให้เจอหมดถูกไหมมันปล่อย drop มาเยอะมากเลยนะ
ลองลองลองหาดูก่อนก็ได้ถ้างั้น
อ่ะต้องลองก่อนต้องลองก่อน เออ
ถ้า
อ่ะโอเค
ลองดูก่อนถ้าถ้ามันไม่เจอก็คือเปิด
ไม่เจอถ้าไม่เจอค่อยเปิด
เฮ้ยเจอเจอเจอ
นี่มันมามันมา
ธนาคารธนาคาร
มันมา
สวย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 
มันมามันมามันมา
ธนาคาร
ไหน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 
กูเข้าไปก่อนละ
อุ้ยกูกูไม่รู้แหละเอ้ยมันหนีกูหมด
เฮ้ย พี่ตอด
เข้าเข้าเข้า
เลยอ่ะ
พี่ตอดดิ
เข้า
เฮ้ยพี่ตอง
ไอ้ตอสไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้อ้วน
อะไรกูกลัว
หน้าไม่อย่างอ้วนเลย
พี่ตอดออกมา
หน้ากูอ้วนเหรอ
ไปดิออกดิหนี
ตายอ่ะ
ยังยัง
ดิหนีดิหนีดิ
มันมาแล้ว
ไปไปหนีหนีออกหนีออกงั้นมันโดนยิงฟรีอย่า
มันมา
เฮ้ยไหนอะไหน
ซองอย่าซองอย่าซองอย่าซอง
กูเดินตามพี่กูเลยแหละ
มันไปแล้วออกซ้ายออกซ้ายนะ
จุก
ไปเลย
เข้าบ้านหลังนี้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 กุญแจอีกอันหนึ่งอุ้ยกุญแจครบร้านค้าอะไรอ่ะ
ยิงหลังหลัง ไอ้ร้านฮาวุธตะกี้ตะกี้ตะกี้
ขึ้นไปข้างบนมีกี่อันแล้วเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูเช็คข้างบนนะ recheck ข้างบน recheck ข้างบน
ผมมีโรงแรมอ่ะ
โอเคงั้นอย่าพึ่งนะ
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ลงเหล้าลงเหล้า
ไม่ตอนนี้ของกูมีคอกม้าธนาคารร้านค้าอาวุธของไอ้เปียกอะ
มีโรงเหล้าร้านค้าคลังแล้วก็นายอำเภอพี่
กี่อัน
โอ้โห
มีสี่มีสี่มีสี่อัน
ของกูมีสามของตั้มอะ
หนึ่ง
ของกูไม่มี
เป็นเท่าไหร่วะ
ก็พี่แปด
ใช่อีกสองว่า
เนี่ยเนี่ยเปียกเปิดในนี้ได้นะ
ไม่เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดหาอีกสองหาอีกสองบ้านหลังบ้านหลังซ้าย
แล้วเปิดได้ผมเปิด
เออกูว่าอยู่แถวเรือ
เรายังไม่เข้าบ้านหลังซ้ายเรายังไม่เข้ากูเจอกุญแจคิดว่านะ
ไหนมั่วอีกแล้ว
รู้พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่เฮียควยเอ้ยเอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างเรายังไม่ไป
ผมไปแล้ว
เออว่ะ
ข้างล่างเรายังไม่มาเลยเพื่อนน้องจะมาแล้วได้ไง
เฮ้ย
เอ้ยลอง
ไอ้กุญแจกุญแจ
กุญแจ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 
ตรงร้านค้า
คืออะไร
ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายเสื้อผ้า
เท่ากับเราขาดอีกหนึ่งป่ะ
ใช่ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
หนึ่งดอก
ไม่มันจะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ลองพี่พี่ตอนพี่เช็คหน่อยอันนี้ของอะไรเช็คหน่อย
มันจะ มันจะ drop จริงเหรอวะอีกหนึ่งอ่ะ
มันมาแน่แหละพี่เชื่อผมดิมันมาขนาดนี้แล้วอะ
Fifteen minutes later.
ผมว่าเริ่มเลยก็ได้นะ
เรียกว่าไงตาว่างั้นเอ็นล่มเก้าเอาเลยครับ
เอาไง
เอาไงตาเอางั้นแหละ
เอาเพราะว่าขาดอันเดียว
ได้นะเอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้
เอาไปหยิบมาวางเอ้ยไปต้องมีคนหยิบไฟแช็ก
อ่ะไอตอนต้องหยิบตอนต้องหยิบตอนหยิบ
ไปหยิบมาเพราะผมถือหนังสือ
ไหนไฟแช็กอยู่ไหน
โอเคงั้นไฟแช็กเดินมาเดินมาเดินมาตอนเดินมาต้องถือไฟแช็กคนละคนละอันตอนไปกูไปกับกู
ก็ตรงที่เราวางกันไง เปียอยู่กูเปียอยู่กู เปียอยู่กูเปียอยู่กูมึงถือหนังสือกู
ไม่ หนึ่งกล่องมันหนึ่งกล่องมันมีสามอันอะไม้ขีดอะ
ไม่ก็มันต้องจุดหลายมุมไอ้เหี้ย
ถ้ามันขึ้นลำเราควรหนีนะเพื่อน
เก็บไปคนละอัน ไปกลับอุ้ยมันเดินมาเพื่อน ไปเร็ว
ระวังนะ
ไม่มาหรอกเพื่อนไม่มา
อะไร
เดิน
หรอกน้อง
อะไรอะไรพี่วางอะไร
เลยเลย
อ่ะมาอันนี้คืออะไรเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน
อะไรบ้าง อันนี้คือร้านขายเสื้อผ้า
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยถ้าเราถ้าเราถ้าเราเริ่มแล้วหนึ่งอันใช่ไหมเราต้องอย่าหนีกันนะเพราะมันมันโดนทำแค่แค่ครั้งเดียวมันก็โดนแล้วนึกออกปะมันโดนทำแค่ครั้งเดียวมันก็โดนแล้วอ่ะโอเคจุดเลยเพื่อน
เข้าใจพี่เข้าใจ
กูกูจุดละอ๋อ
จุดเลย
จุดจุดจุด
มันจุดได้สามอัน
เอาเลยนะ
ว่าเราไปหาจุดไฟแช็กก็แต่ละบ้านก่อนไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเอาแล้วอูเซอูบะ
ไม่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจุดทีละบ้านไหม
ไม่ต้องอย่างนี้แหละไม่เป็นไรจุด
ไม่ไม่กูว่าจุดทีละบ้านอ่ะ
ไม่ได้มันมันมันไม่ได้ขึ้นสีแดงถ้าบ้านหลังไหนขึ้นไม่ได้ขึ้นสีแดงก็จุดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เอามันขึ้นเลยสีแดงหลายอัน
เออไหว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 เชื่อกูไหวเชื่อ
พื้นนี่ไงพื้นแดงอ่ะ
แต่แผนกูอะแผนดีนะกูบอกเลยไม่ต้องเสียเวลาด้วย
กูไหว
วาย มันเอาแล้ว
ไม่เราต้องรีบออกไปหาอีกหลังนึงเรารีบบูชางั้นเราจะตายฟรีออกมาอย่าหนีกันนะ
งั้นงั้นก็คือหลังในมือผมหลังในมือผม
ไปหลังๆในมือมึงคืออะไร
ไม่รู้
เอาพี่ก็ดูดิพี่ดูฝั่ง
ห่วยเอ้ย
ล็อกบล็อกโรงแรม
ซ้ายดิล็อกบอลโรงแรมหาป้ายหาป้ายหาป้ายมันจะมีป้ายบอกอยู่อันนี้อันนี้ลงเล่า
อย่าหนีนะ มึงฟังนะอย่าหนีกันนะ
มันมานะ
โอ้ยมันมามันมาโอ้ย
เฮ้ยมึงหนีแกมึงหนีหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรไม่เอาไม่ทันไม่ทัน
ยัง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 มาไอ้เปียกไอ้ไอ้ไอ้
ไม่หัน เฮ้ยเฮ้ยหันอ่ะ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 ปิดประตู
มันยิงใครอ่ะเอ็นล้มเก้าโดนยิงหรือเปล่า
ปิดประตู
เฮ้ยมันหัน
มันมัน
มันหันมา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 วัดเลยวัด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 อย่าหนี
เตรียมนะเตรียมเตรียมเตรียม
อยู่ฝั่งขวากันหมดเลย
เฮ้ยมานี่ดิออก
ไอ้คิงพี่มาอยู่นี่ดิ
มันได้ยิงขนาดเนี่ย
มาดิออกมาดิออกมา วัดเลย
อยู่จังหวะแทรกอ่ะ
เอา
เอาเอาเอาเฮ้ย
ไม่มันโดนมันโดนโดนทีเดียวมันก็โดนแล้วเดี๋ยวปล่อยเลย
พอพอแล้ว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 
วิ่งออกมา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 
ยิงพิธีกรรมขึ้นหน้าเท่าไหร่
โอเคทีเดียวทีเดียวกูว่ามันจบแล้ว
ยากขึ้น
ไอ้ตรงนั้นผมไม่รู้มันวางได้หรือเปล่ามันขึ้นบอกว่าให้จุดไฟอ่ะ
งั้นเรางั้นเราควรงั้น
เก็บท่านเก็บท่าน
งั้นเราควรไปงั้นงั้นเราควรไปงั้นเราควรไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวสตมเตรียม
เนี่ยมันมันมันบอกให้ผมเนี่ยมันมันขึ้นว่าเนี่ยหนังสือเอ้าไม่ได้ไม่ได้
เอาดิ ไม่คอกม้าคืออะไรเนี่ย
เข้ามาพี่ถือพี่ถือ
เอาไงเอาไงจะเอาเลยไหมล่ะ
นี่พี่ถืออยู่ตรงนี้นี่นี่มานี่มานี่
เอาดิจะจะเอาพี่เอาเลยพี่ก็
มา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 
นี่เอาวางแม่งเลยงั้นอ่ะไอสัตว์ ไป
ไปเก็บให้หน่อยเก็บเก็บไฟแช็กให้หน่อยคนนึง
ถือไฟแช็กด้วยไอ้ถือนี่ด้วยเออถือไม้ขีดด้วย
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
มา วาเอวายูอูลาซาแมมวาเอวายู
เอาเลย อูซาบิโอ
อุชาลาบลาจิแมม
ข้าขอบูชาน้ำปลาร้าให้ขายดีๆ
ปะ
เดี๋ยวค่อยไปใจเย็นรีบไปไหนล่ะเพื่อน
จะไปอย่างเดียว
ดูตัวกูดิเก็บหนังสือเก็บหนังสือปะ
เก็บทำไมอ่ะ
เก็บทำไมไม่ต้องเก็บปล่อยปล่อย
มันให้เก็บไง
มา
ปล่อยไปเลย
ไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่
แต่ผีเอาไปนะตอนนั้นผีมาเอา
เอา
เออมันต้องเก็บไปบูชาที่ตรงนั้นต่อเปล่า
ไม่กูบูชาทำไมอ่ะ
ที่เผาอ่ะมันต้องไปเผาต่อเปล่า
มันต้องไปเผาทิ้งมันต้องไปเผาทิ้ง
มันต้องไปเผาทิ้งใช่มันต้องไปเผาทิ้ง
ตรงโบสถ์อ่ะ
ใช่เหรอเปียก
ใช่กูเคยเอาหนังสือไปเอ้ามึงไม่รู้หรอ
อ้าวพี่ไม่รู้เหรอ พี่ไม่รู้เหรอพี่คิงมันต้องไปเผาทิ้งก็ที่ผมบอกไง
เออ
อ๋อ
ที่มันบูชา
มานี่เดี๋ยว
ไม่แล้วงั้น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 เราต้องไป
อีกรอบนึง
เอาได้
งั้นเราหาเราควรหาอันนึงก่อนไหมแล้วเราไปเผาทีเดียวสามอัน
เอ้า แป๊บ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 นะแล้วแล้วเล่มนั้นไอ้เหี้ยเปียกอยู่ไหน
โอ้ย
ก็หยุดหยุดบ้านหลังเดิมไง
มันอยู่ในมือมันหรือเปล่า
เอ้าแล้วมึงไม่หยิบมาล่ะ
มันไม่หายไม่ใช่เหรอ
เอ้ามันหายดิ
หาย ไฟไฟบ้านหลังไหนมีอีกบ้านหลังนี้มานี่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 เอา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 หลังนี้ไปเลยเอาหลังนี้ไปเลยเผาทีเดียวสามรอบมานี่เข้ามาบ้านหลังนี้ซ้ายมือข้างหลังนี่เฮ้ยไปไหนกลับมากลับมา
นี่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 มาแล้ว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 
นี่นี่เอาเผาเลยเผาเลยแล้วเราไปบูชาก่อนสามอันเผาเลย
อันนี้ของ
โอ้เพื่อน
ครับเผาเลย
ใครอ่ะ
อย่าไปดูชาทีเดียวได้ไหมสี่เล่มอ่ะ
วางดิพี่คิงวางดิ
ไม่อันนี้อะไรกูไม่รู้ก็หาดิ
แล้วนี่ใครถือหนังสืออยู่ก็กดวางดิพี่ของพี่คิงอ่ะหนังสือพี่ยังไม่บูชาของผมอ่ะใครถือของผมอ่ะ
ไปดูป้ายดิพี่ไม่ดูป้ายล่ะเอาดูป้ายให้ นี่คือเฮียอะไรวะนะ
อันนี้ของกูอันนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ยเนี่
ไม่ผม
แล้วใครถือ
ยเนี่ยกุญแจ
ถืออยู่ครับพี่
ของกูอ่ะ
อยู่เนี่ย
ผมถืออยู่
เนี่ยเนี่ยร้านค้าใครมีมาเอา
อ๋อนะครับผมผมถืออยู่อ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลย
ไอ้เปียก
ไม่ของตั้มอ่ะพี่คิดว่ามันไม่น่าเอามาหรอกอันนั้นอ่ะ
เอาเลย ไม่ผมถืออยู่ของพี่ตั้มผมถืออยู่เออ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาไปวางไว้เลยของตั้มตั้มแอบไว้เลยก็ได้ไปวางไว้เลยก็ได้โรงแรมไปวางไว้ข้าง
โโรงแรมอ่ะ
อูเซบิโออูเซบิโอ
หน้าเลยมันยังไม่นี่กูคิดว่ามันยัง
ไอ้เปียกมึงก็ไปวางไว้ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยรอกูก่อนดิจะไปไหนอะกูกดอีใหม่อูเซบิโอเซบิโอ
ไม่ได้ไปไม่มีใครไป
อูเซบิโออูเซบิโอ
โอ้
อูเซบิโอ
พระเจ้า
กูเชื่อเลย
เอาทำไมกูเก็บไม่ได้อ่ะเพื่อน
รอก่อนรอก่อนดีรอก่อนดี
มาเราจะใช้สามอันเลยนะ
ของกูเป็น
อืม
เพื่อนกูเก็บไม่ได้ได้ละ
โอ้ยมาไปไปไปสามอันไปถือไฟแช็กไปอันหนึ่งอ่ะโอเค
กูวางละ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วมันเอาให้เลยนะไอ้เหี้ย
อ่ะเตรียมเตรียมเตรียมนะเตรียมนะ
วางต่อดิ
อยู่ฝั่งขวา
แป๊บนึงกำลังวาง เอาวาง
เฮ้ยเหมือนมาปะเนี่ยซ้ายมือ
ไม่เป็นไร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 ไม่
มาขวาไปปิดประตูไปปิดประตูไปปิดประตู
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
เป็นไรไม่เป็นไรปิดปิดไม่ปิดไม่เป็นไรวาง
มึงเป็นเพื่อนสายยัง
วางวาง
วางไม่ได้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ไม่มีใครจุดไฟน้ำมันน่ะ
ใครจุดจุดดี
น้ำมันน่ะ
ไหนอะ
เอาไม่ได้ถือน้ำมันมาเลยเอา
พระเจ้า
เอาแล้วกูไม่รู้มันต้องใช้น้ำมันไอ้เหี้ย
มางั้นงั้นวางไว้คนเดียวไปเราไปเราไปสามคนมามานี่มานี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปให้
เอางั้นคือกูอยู่คนเดียวเหรอ
ไอ้ตามไฟไว้นะ
ไม่ไม่ไม่กูเออ
เออ
ฮะ
ตั้มอยู่คนเดียวไม่เป็นไรมึงมึงไหวกับผีมึงมึงอย่าพับหน้าจอก็พอ
ฮะ โอเค ไม่พับไม่พับไม่พับ
มันมามันมาเจ๊มาซองหน่อย
มาแล้วไม่เป็นไรกลัวอะไรแล้วกลัวอะไรแล้วกลัวอะไรแล้วกลัวอะไร
ซอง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 
กู
ไปเอา
ซองซอง
อยู่คนเดียวกูเนี่ยต้องกลัวไอ้สัส
น้ำมันมากูมาแล้วกูมาแล้ว
เอามาน้ำมันมาน้ำมัน อ่ะเท่ๆก่อนเลยน้องโอ้
สีหน้าตาเป็นยังไงกูอยากเห็นจัดเลย
เก่งเนาะ โคตรเก่งเลย
พี่เอากระจกมาไว้ดิ
ผมวางให้เดี๋ยวผมวางให้เดี๋ยวผมวางให้
จุดน้ำมันนี่น้ำมันต่อดิ
ไม่เตรียมเตรียมเตรียมหน่อยใคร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 ไม่ได้ทำอะไรไปไปร้องหน้าหน่อยเดี๋ยวกูจะตาย
วางผมวางแล้ววาง
ใครใครไม่ได้ทำอะไรรอหน่อย
กูเอง
ได้ได้ได้กูเอง
กูเอง
เฮ้ยมันมามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ามันเบ่งอยู่
ขวาหรือเปล่าขวาหรือเปล่าอ่าเห็นแล้ว
สองดีสอง
มาเอ้ยมาช่วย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 
อุ้ยมันยิง
สอง
ออกขวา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 ขวาขวา
สอง
ไหนวะขวาไหนวะ
ขวามา
เฮ้ยไอ้ต้องหันสู้ต้องหันสู้หันสู้หันหน่อย หันมาหันมา
ข้างหน้าข้างหน้า
มันอยู่ข้างล่างมัน
ไหนหน้าไหนวะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่สอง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 
โอเค อ๋อวิ่งลงนะวิ่งลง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 กูว่ามันน่าจะจบละจบแล้วจบแล้วจบแล้วคิดว่าจบนะไม่ขีดมีหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยมันแดดได้ มันแดดได้มันแดดได้ ไม้ขีดมีไม่พอต้องมี
มานี่สิ
หนึ่งสองสาม ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมาก่อนได้ไหมขอขอขอ
ไม่ไปไหน
ต้องหาไม้ขีดอีกสี่กล่อง
ขอกลับมาก่อนไม่กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนมึงถือไอ้อันนี้ไปคนละอัน
เหลือเจ็ด
ถืออันนี้ไปคนละอันไป
น้ำมันน้ำมันใช่ไหม
ไอ้ไม้ขีดอยู่กับผมมือผมหนึ่งอัน
ถือถือน้ำมัน
ถือมาคนละอันออกมาก่อนเพื่อนออกมาก่อนเพื่อนออกมาก่อนออกมาดิถือถือถือน้ำมันไปไปโบสถ์คนละอันน้ำมันนะไม่ใช่ไม้ขีดนะน้ำมัน
เพื่อนกูอยู่ชั้นล่างเพื่อนกูอยู่ชั้นล่าง เพื่อนมึงอยู่ตรงไหนกันนะกูไม่ไปนะกูไม่กล้าไปนะ
โอ้
กูแอบก่อนแหละกูมึงไม่มาเข้า
อะไรก็วิ่งมาโบสถ์แล้วพี่
วิ่งมาดิ
มาข้างในอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ไปหรอก
ชาย ก็ถือน้ำมันมาโบสถ์ดี
กูไม่กล้าขากูเขาไม่ขยับิกูกูไม่ไปหรอกทำไมนอกจากมึงจะมาที่เดิมอ่ะ
มึงมาด โอเค
กำลังออกไปใจเย็นว่ะ
โอ้ กูเชื่อเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่
น่ะอยู่ด้านหลังอ่ะน่ะน่ะน่ะบัตรซบเอ้ยพี่ตอนหลังหลังหลัง
นี่นะ มันอยู่ข้างหลัง
มามามาถือถือไปคนละอันถือน้ำมันไปคนละอันไป
ไม่ไม่แล้วแล้วสมุดของพี่ตั้ม
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ยังไงสมุดของพี่ตั้ม
ก็เดี๋ยวต้องไปหาพี่สองไง
เอ้ยทีละช็อตได้ไหมเปียกทีละช็อต
โอเคโอเค
โอ้เก่งจริงๆเลย อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันบอกอยู่ข้างหลังผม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 
เฮีย เสียงอะไม่รู้กู
อยู่อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย
เข้าบ้าน
ผมเฮ้ยเฮ้ย
บนก่อน
เสียงเหมือนโดนไล่เลย
หันนะหันสู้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 เตรียม
เสียงเหมือนโดนไล่เลย อุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ทำไมทุกคนวิ่งหนีผมหมดเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรโดนอะไรโดน
โดนตัวไหลใส่น้ำมันรอไง
ระวัง เฮ้ยอย่าเพิ่งเผา
ใส่ได้ใส่ได้
เผาไม่เป็นไรหรอก
ไป ไป
ออกมาขวาบ้างออกขวาออกขวาออกขวา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันหันอยู่นะมัน
เฮ้ยมันมา
เราควรให้มันหา
ได้ยินเสียงกุญแจ
ไหน
ไม่เราควรเราเราเราควรให้มันหาก่อนนะเว้ยจริงๆ
เลือกกูโดดอยู่นิ่งๆเลยแหละ
หาไปไป
มันมาไหนมันไม่มา
มึงเดินออกไปดูอะเสียงกุญแจดุ้งแหน่งดุ้งแหน่งอยู่น่ะ
ปะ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 
ครับพี่อ่ะครับพี่อ่ะ come on bro
ปะ
ครับพี่อ่ะ
มานี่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 เฮ้ย
ทางไหนเพื่อนเพื่อนนำได้ไหมตอนนี้เราเราเราเผาไปแล้วสามเนาะเราเราเราควรไปหากุญแจปะไอ้อะไรวะออกขวาเลยเพื่อน
นี่นี่
ไม่
ฝั่งนี้เอามานี่มานี่มานี่ไปทางนี้
เอาไปแล้วสามในมือยังมีอีกหนึ่ง
ทางนี้แหละมันมาผีมันมาทางไหนมันมักจะให้ของดีนี่เป็นทางไหนวะเนี่ย
ตรงไปดิเพื่อนอ้าวจอดจุดทำไมเอ้ย
ทางลงอีกแบบนึงไงเฮ้ย
ไอ้เหี้ย อุ้ยแม่งไอ้เหี้ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งไอ้เหี้ยเมาส์หัก เมาส์ไอ้นั่นคลิกขวาแม่งโผล่เป็นแมลงปอไอ้เหี้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยว้าย อุ้ยมันหลบได้ด้วยอีสัตว์ อุ้ยมันยิงถอยถอยถอยเข้ามาถอยเข้ามาบ้าน
เฮ้ยมันยิง เฮ้ยมันโดน
เอา
โอ้ย
โอ้ยกูกูหากูซุนกูซุนกูซุนกูหาทางเข้าไม่ได้
ยิง โดนยิงผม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 โดนยิงมาช่วยผมดิ
ช่วยพ่อมึงอะช่วยตัวเองเถอะ
ไปไปช่วยไปช่วยเปียกไปช่วยเปียก
เฮ้ยมันยิง
โอ้ไม่ช่วยเปียกวะ
ไอ้เหี้ยกู
โอ้
พี่ตั้ม
ตาย
พี่ตั้มโดนได้วะ
โอ้ยเสียไม่ไม่ไม่เหี้ย
กูตาย กูหา
เอ้า
ไม่ไม่ออกมาออกมา
ไม่ตายเลย
กูหาทางเข้าไม่เจอ
ไอ้ยอย่าอย่าอย่าไปส่อง อย่าไปส่องมันอย่าไปส่องมันไปไอ้เดี๋ยวกูชุบเอง
เนี่ยกุญแจอยู่ด้านหลังเห็นป่ะพี่
ไหน
กูจุดไฟก่อนกูจุดไฟ
นี่ไงเนี่ยที่เปิดอ่ะ
ไหนกูรู้
เนี่ย
จุดเทียนจุดเทียนจุดเทียนนี้
แล้วแต่ว่า อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยตั้ม
อะไรเฮ้ย
ไอเอสลมเก้าโดนหลอด
เอ้ยล็อกเหมืองล็อกเหมืองมีปะล็อกเหมืองมีปะ
ไอ้เปียก
ไอเปียกเปิดดิ
ไอ้เปียกมี
ตั้มวิ่งวิ่งมาตั้มวิ่งมาหากูตั้มวิ่งมาหากู
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เป็นหนังสือไปแค่นี้
มาข้างล่างเปียกมาข้างล่างมาข้างล่างมัน
กูแจเจอแล้ว
ไอ้เปียกต้องหาไอ้เปียก
มีข้างล่างอยู่
เจอแล้ว
เปียกมันมี
ต้องหาสีแดงๆนะ
ล็อกเหมืองล็อกเหมือง
ข้างล่างอยู่มันมี
ไม่
โอเคสวยพี่คิง
ธนาคารเปียกมีธนาคารไปอยู่ข้างล่าง
แต่เราไม่มีผมไม่มีไม้ขีดไฟนะ
เปียก
ธนาคารมี
มันเดินมา
ธนาคาร
ธนาคาร
ตั้ม
อยู่ข้างล่าง
มี
มาเดินมาตั้มมาเดินมาตั้มมาเดินมา
ข้างล่างมาข้างล่าง
ไหนอ้อ
มาข้างล่าง
ไปแล้วกู
เปียกมาข้างล่างสิ
เฮ้ยพี่คิงเดี๋ยวมันยิงพี่คิง
วิ่งมา วิ่งมาดิ
เฮ้ยทีละอย่างได้ไหม
ช่วยกูด้วยดิ
ไอเปียกมาข้างล่างนี่
โอ้ยพี่กูไม่เอากูสักบาทเลย
ไหน
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มึงได้อะไรแล้วกูได้ล็อกเหมืองแล้วนะ
ไม่มึงเจอสีแดงๆ
ในธนาคาร
ไม่อันเนี้ยสีแดงๆเนี่ยเนี่ยสีแดงๆเนี่ย
ยังอ่ะฮัลโหลสองตัวนั่นอ่ะ นี่มันคือของ
เว้ย
เฮ้ยอะไรของพี่วะ
ราคาผมไม่ได้ถือนะครับผมไม่ได้ถือ
ไม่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 มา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 ตรงแดงๆได้ไหมเปียกไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรเนี่ยสมุดเนี่ยตามเก็บไปดิ
ไม่พี่ฟังผมเนาะไม่
ไหนวะ
เฮ้ยไม่มาอยู่ด้วยกัน
พี่ฟังผมอ่าใช่ใช่มันคืนนี้มันคืนนี้แหละมันคือที่พี่ได้
ไม่เผาเลยเผา
เอานี่
กูมีสมุด
ดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไปเหมืองด้วยมันต้อง
เอากูมีสมุดของอะไรเนี่ยอะโหลและและอันนี้สมุดใครอ่ะ
เอาดิ
เผาสิครับเอ้า
เอาดิ
มึงไม่มีใครมีไม้ขีดเลยเหรอ
มันที่จุดไป
กูจุดไปแล้ว
ไม่
แล้ว
มันจุดไปแล้วเอ้าใครเก็บไปล่ะ
มันวางไม่ได้ วางไม่ได้
เอา ไม่มีใครเก็บนะโอ๊ย
บอกแล้วนะว่าเล่มไม่ได้ถูก
ผมวางไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยร้านนี้เราเผาไปยังวะ
เผายังยังพี่
ยัง
ไม่ร้านนี้
เล่มนี้ต้องมีเล่มเล่มเนี้ย
เราเผาไปแล้วเราเผาไปแล้ว
พี่คิง
ยังมันเผา
ยัง
มันมาแล้วนะ
ไปแล้วยังไง
ถ้าเผาแล้วมันจะดับมันจะเป็นมันจะมืดเว้ยถ้าเผาไปแล้วอะ
มันมา
ใช่
และและและสมุดผมคือของใครไปใครไปเอามาเนี่ย
ไม่มึงกดตัวไม่มึงฟังก่อนตอนนี้มึงหลอนกันไปหมดแล้วมึงกดตัวเคดูก่อนว่ามึงมีธนาคารกันไหม
ไม่มีไม่มีไอเปียกอะมีละ
มีไหม
อะไรธนาคารผมไม่ได้ถือ
เรามีฟังนะเรา
ธนาคารอยู่กูอยู่อยู่อยู่
พี่คิงไง
พี่คิงถือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่มาข้างล่างมาข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่
เออ ขอบคุณ
นี่
ไม่แต่
มากเพื่อน
มันมันอาจจะเป็นธนาคารก็ได้มันอาจจะเป็นธนาคารก็ได้
ตอนนี้เสี่ยงแล้วนะแต่แต่แต่ตอนนี้ตอนนี้เสี่ยงนะไอเปียกถือสมุดผมถือสมุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่กุญแจอยู่ในมือกูอันนี้เก็บไปไม่เป็นไรสมุดอันนั้นมันยังไม่ได้เผาไม่เป็นไรตั้มกูคิดว่าไม่เป็นไร
โอเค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 
เฮ้ยมาการข้างหน้าดิ
เอาเผาเลยตตอนเผาเลย
ไว้ผู้ชายไป
ซาบูซาบูเฮ
ไม่เราต้องเรา
ซาบูเฮ
เออสุดยอด
อุ้ย เก็บดิ
เฮ้ยทำไมใครปิดประตูอะ
เก็บดิอย่าเก็บเอ้ยอย่าออกไปอย่าออกไปฟังกูเก็บปิดมึงฟังนะเดี๋ยวมึงเดินตามกูนะเว้ยแล้วแล้วแล้ว
ไปเก็บดิเดี๋ยวกูไปตายให้
ไม่ใช่มีไม้ขีดในมือหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มกับเปียกวางสมุดไว้เลยไม่เป็นไรวางสมุดไว้ตรงนี้ตรงนี้จำไว้วางไว้ตรงนี้เลยเอาวางไว้เลยมันไม่เป็นไรกูคิดว่าไม่เป็นไรแล้วเก็บสมุดเลยเก็บสมุดไอ้ไอ้ตัวที่เผาแล้วโอเค
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเค เก็บแล้วเก็บแล้วที่บอกเก็บแล้ว
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมาออกมาออกมาซ้ายเลยไปเอาไปเอาไปเอาไอ้ไฟแช็กเออตามมาตามกูมาตามกูปืนมาข้างหน้าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
มาแล้วมาแล้วเอามาแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมึงฟังนะออกออกขวานะออกขวามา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 เข้าตามกูมาแล้วเราหันสวนอีกรอบนึง
งามฉลาดเนาะ
เฮ้ยมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านระวัง เฮ้ยดูด้ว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 ย
ไม่รู้แล้ว
เหมืองเหมืองนี่ไงเหมืองนี่ไงเหมืองนี่ไงเหมืองนี่
กูไม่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 ดูดูก่อนเราต้องให้มันไม่ไม่อีกรอบนึงมาแล้ว
ก็รอพี่คิงไง อุ้ยอุ้ย
เอา
อยู่หน้าอยู่หน้าสองสองสอง
อุ้ยมัน เดี๋ยวกูนำเลยแหละมา
ไม่ไม่ไม่เดินเดินเดินมาหากูเดินมาหากูทางนี้เดินมาหากูทางนี้มันน่าจะจบแล้วเดินมาเดินมาเดินเข้ามา
เฮ้ยทำไมพี่คิงเฮ้ยกูกูอยู่ท้ายสุดเลย เฮ้ย
โอเคโอเคพอ เดี๋ยวนะปาปาปาออกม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 าเดี๋ยวเก็บสมุดแล้วก็เดี๋ยวไปเผาอีกสองรอบเอ้า จุดเทียนโอเคจุดเทียนจุดเทียนโอ้
อ่ากูจุดเองกูจุดเองกูจุดเองกูจุดแล้ว
กูจุดก่อนกูจุดก่อน กูจุดแล้วกูจุดแล้ว
เฮ้ยพี่ตอดน่ะมันจะไม่ครบมือ
อ้าว
ห่วย
กูบอกกูจุดเอง
มันจะใช้มันจะใช้ขีดเปลืองผมบอกผม
ก็แล้วเอาง่าย
วางไว้ตรงนี้
ใช้เนี่ย
รอบหน้ารอบหน้าผมกับพี่ก็ต้องเจอกันอ่ะเอ้าพี่ก็ถือไว้ดิเห็นปะโอ้
เตรียมนะ
ดาวดาวบุเฮ
บอกว่ากูจุดเองกูจุดเองทำไมต้องเถียงวะ
โอ้ ฟังกูนะเว้ยเตรียมตัวไปนะไปเผาอีกสองอันมันน่าจะบ้าอยู่
โอเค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 
ได้ไปดิอุ้ย
มันบ้ามาแล้วกูกระทืบตั้มเลยแหละ
เหี้ยมันร้อง
ไป
ไปแล้วไอ้พี่ทางทางลัดทางลัดมานี่มานี่ผมรู้ทางลัดไปเฮ้ยกูนำอยู่เนอะเอ้ยเดินตามกูอยู่ปะเนี่ย
อย่าให้กูตายใครถือสมุด ใครถือสมุดใครถือสมุด โอเค
เฮ้ย
เอาดิ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่ากูเฮ้ยเฮียกูอยู่หน้าสุดเลยแหละ
วิ่งเลยสัตว์เอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังตัวเล็ก เปียกเปียกเปียกเอ้ยใครถือถัง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ปิดประตูขวาขวาขวา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยพี่ต่อสวยมาก
ดูให้กูหน่อยดูให้กูหน่อย
มันไม่มามันไม่มามันไม่มา
ดูอยู่
เอาโอเควางเลยวางเลยวางวาง
ซ้ายเหลือซ้ายนะ วางดิเปียก
มาแล้วเนี่ยไอ้เผาแล้วน่ะ
สวย อุ้ยเฮียเรียกห้าแล้ว
ดูให้กูหน่อย พี่ว่าเรือมีของเปียกไป
โอเคโอเคโอเคเออเออเดี๋ยวเพิ่งนะผมดูแบบอ่าโอเคโอเค
เรือก็เดินออกไปทางหน้าแรกแล้ว
ใช่ใช่ทางหน้า
ขวา
ก็ซ้ายอ่ะ
ทางหน้าทางหน้า
แล้วก็ซ้ายใช่ปะ
กดไปเช็ควางไว้นี่แล้วกันอันหนึ่ง
โอ้ยเฮียพี่ดูดิ
โอ้ลมแรงแล้วอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
ไอเรือนั้นมันก็คือบนหลังคาอีกบ้านหนึ่งแค่นั้นเองถูกปะ
ทะลุต้องทะลุลงไปหนึ่งสองสามโดด
อย่าเพิ่ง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 ออกไปเลยก็ไปเอา
อันนี้อันนี้สมุดสมุดเราอะที่เราเนี่ย
เออ
ไม่แล้วถือไว้คนในมือเลยถือถือไว้ในมือเลยมามา
ผมถือไม้ขีด
ผีไม่เอานะผี
มามามา
ไม่ไม่
ไม่เอานะ
ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะพี่ต๊อดอะมันทำไม้ขีดพังอันนึง
มันมานะ
ไปนี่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 บ้านหลังนี้มีมีมี
แดงแดงเฮ้ยผมว่าอันนี้ของผมที่ใครถือของกูไปอะ
เฮ้ยมันมา
ที่ทิ้งไว้อะที่ทิ้งไว้พี่คิงที่ทิ้งไว้
ไอ้ถือพี่คิงถือพี่คิงถือพี่คิง
มา
มันมา
ถือ
มันมา
ชิบหายแล้วล็อก
ซอง ซอง
สัตว์โดนปิดประตูตีแมว
ชิบหายแล้วปิดประตูก่อน
ช่วยกันต้องช่วย
ต้องรีบต้องรีบ ปิดประตูดิ
ช่วยกันอีกทีนึงนะช่วยกันอีกทีนึงนะ
เอาพอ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 
ปิดประตู
ช่วยช่วย
ไม่เป็นไร
สวยเปียก
เย็ดโดน
ไอ้จุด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 ตอนออกไปเอาไฟแช็กออกไปเอาไฟแช็กออกไปเอาไฟแช็กออกไปเอา
จุด
ได้
ไฟแช็ก
ได้หนึ่งอัน
ได้ได้ได้กูกำลังไปเอา
ไม่พี่ต๊อดของพี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มือแข็ง
เฮ้ยมันอยู่หน้าเราพี่คิง
มือกูแข็ง
พี่คิงมันอยู่หน้าพี่พี่คิง
ไม่มือกูแข็ง
มันหายไปแล้วเออ
เอ้ยกูโดนลุมเล้ากูโดนกูโดนลุมเล้ากูโดนลุมเล้า
ไอ้ต่อไอ้ออกไปช่วยดิออกไปช่วยดิ
เอ้ยเพื่อนกูตาย
ผมไง
กูโดน
โอ้
เอ้า
ผีไฟกูหมดกูอยู่ข้างหน้าบ้านเลย
โอ้ยเฮ้ยเป็นเกมมันเกมผมโดนผมโดนไล่สามตัวไปทานหมด
ตอด
ทานหมดเอ้ยตายกูตายนะกูตายนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นงี้กูตาย
กูช่วยมึงอยู่ กูช่วยมึงตายได้แล้วเปียกล้มเก้าอยู่ไหนอะ
ชุบ เฮ้ยไฟ
ผีเต็มเลยผี
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
เต็มเลย
ตอดช่วยกูตอดช่วยกูตอดช่วยกูตอด
ไอ้มันมันมันไล่ ไอ้ที่มันไล่เต็มเลย
ไฟกูหมดไฟกูหมดไฟกูหมดเพื่อน
พี่
วิ่งมา
โอ้ยไม่มีถ่าน
พี่ต้องรีบช่วยผมพี่รีบช่วยผม
กินไปช่วยเลยเดี๋ยวกูตายเอง
เปียกเปียกพี่ไม่มีไม่มีถ่านถ่านไฟหมด
เพื่อนไปเลยไปเพื่อนไปเลยเดี๋ยวกูตายเอง
ไม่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 ชุบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน
กูฆ่าให้แล้วไฟกูหมด
วิ่งตามมา
มันไปเอาพี่ตั้มนะ
อยู่ไหนเปียก
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ใช่พี่เหรอ
มัน เออมันไปเอาพี่แล้ว
เฮ้ยกูโดน กูโดน
ไม่ใช่กู
มันเอามึง อุ้ยโคตรเยอะเลยเออมันเอามึงเฮ้ย
กูเหรอ
เออ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยอย่า
อะไร
แบตหมดแบตหมด
วิ่งหนีกันอย่างนั้นอย่าวิ่งหนีกันอย่างนั้น
เฮ้ยกูจะตายเพื่อนกระจอกให้หน่อยคิง
ไอ้ไอ้อยู่ต้องอยู่ด้วยกันได้แล้วนะ
เบลกล่อง
ซองอยู่ผมซองอยู่
โอเค
อุ้ยมาแล้ว
มันมามันอยู่ข้างหน้าซองซอง
วิ่งหนี
แบตหมดแบตหมด
เฮ้ยเฮ้ยกูกูกู
วิ่งมาหากูวิ่งมาหากูอย่าวิ่งหนีกันอย่างนั้นเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครไปคนเดียวอ่ะ
พี่เอาเฮ้ย
โอ้
ก็ผมอยู่คนละทางอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้โหเอ้ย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 มึงฟังกูนะเปียกเปียกมึงไปมึงไปชุบตั้มเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ลมเก้าโดนไงไอ้ลมเก้า
โอเคพี่พี่พี่ตาพี่ตาทิ้งพี่ตาทิ้ง
ห่วยก็มันวิ่งคนละ
เฮ้ยกูโดนผีกูโดนผี
พี่ตาทิ้ง เฮ้ยพี่ตามันจะปิดประตูทำไม
เฮ้ย
ไม่ไม่
เนี่ย
อย่าปิดประตูด
ไม่
ิ
เล่นกันดีๆได้ป่ะกูบอกให้
โอ้ตายหมดนะกูบอกเลย ตายหมดนะตายหมดนะอย่างงี้เล่นอย่างงี้
อะไรกับกูเว้ยมันมามันมา
ห้าเล่มเองนะ
เอ้ยปืนปืนไม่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 ต้องออกมาจุดไฟหน่อยจุดไฟหน่อยจุดไฟตรงนี้
เอ้ยออกมาออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้าหน่อย
ไม่มีไม่ขีดไม่มีไม่ขีด
หน่อย โอ้
ผมผมผมพี่ไปเอาให้ผมพี่ไปเอาให้
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกันเอ้ยพีล้างล้างล้าง
มันมามันมาแล้วเออจะยิงแล้ว
ไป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 
มันมาข้างหน้า
โอ้
โอ้โหจะออกไปทำไม
ใจกูเลยเฮียกูไม่รู้ไอ้เฮียตกใจเลยไปวิ่งออกมาเอาเอาที่ชุบหวยเล่นยากจัดเลยเอาที่ชุบเอาเจอเจอเจอเอาที่เอาที่ชุบที่ชุบ
ไอ้เหี้ย
ไปชุบพี่ตาไปชุบพี่ตา
กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
มึงชุบกู
ไม่จุดจุดไฟหน่อยจุดไฟตรงนี้หน่อยจุดไม่ได้
บูชาเดี๋ยวใครถืออ่ะเออปิดประตูดิ
มึงฟังนะเราอย่าทิ้งกันนะมันเหลืออีกอันหนึ่งนะมันเหลือมาแล้ว
ห้ามทิ้ง กล่องกล่องชุบเราไม่มีแล้วนะผมบอกแค่นี้แหละ
กูมีกูมีกูมี
เอ้ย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 มึงอย่าเดินหนีกันดิ
ช่วยดิช่วยดิเออ
เฮ้ยแบบนั้นมันต้องใช้ทีละสองเว้ยเข้าใจ
ไม่
มันใช้ได้
ปะ
มึงฟังนะ
แค่เดียวเติมอีกอันหนึ่งมันจะพัง
มึงฟังนะมึงเอ้ยใครมีใครใครมีในมือไม้ขีดไฟจำบ้านขวา
ผมมี
ผม
มือได้ไหมวิ่งมา
ผมมีสองอัน ผมจำได้โอเค
ตาไปไปดิไปดิพี่คิงวาง
เอา เอาดิวางดิมึงก็วางดิอยู่ตรงหน้านะ
วางไอ้ใครวาง แล้วไม่บอกว่า
ฟังกูนะวิ่งออกขวาแล้วไปโบสถ์นะวิ่งออกขวาแล้วไปโบสถ์นะ
ทางลับอะทางลับ
เฮ้ยไม่ไม่กูหาของก่อนไหมกูว่าของเราจะหมดน่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วต้องต้องเล่น
หาได้ไหนอะ กูบอกเลยไปเอาตอนนี้ยากจัดเลยเก็บไม้ขีดดิเก็บเฮ้ย
อุ้ย
มันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมเตรียมสอง
เฮ้ยมาแล้ว
สอง
ต้องเก็บมีคนเก็บหนังสือคนนึงเร็วๆวิ่งมาแล้ว
เก็บเก็บแล้ววิ่งมาเก็บวิ่งมาวิ่งมา
ไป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 
เก็บมาแล้ว
ออกขวา
พี่คิงพี่คิงไปพี่คิงไป
เตรียมหันสวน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 
สวน
เอ้ยเอาช่วยช่วยช่วย
เจ๊ สวนแล้ว
เก็บหนังสือไม่ไม่ไม่ตอดไม่ไม่ฟังกูไอ้ตั้มไปกูไอ้ตอดรอช่วย
หนี ไป
ไปแล้ว
รอรอชุบเปียกรอชุบเปียกรอชุบเปียกตอด
พี่คิงไปตรงตรงซ้ายตรง
มึงฟังกูนะเว้ยตอด
ได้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 
ซ้ายปะ
รอชุบเปียกนะ
เปียกคันมาเปียก
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยวางเดี๋ยวค่อยวางใจเย็น
วางนะ วางแล้ววางแล้วไม่ทันแล้ว
ตั้ม โอ้งั้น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 
เฮ้ย พี่คิงวางต่อ
ต่อต่อต้องเร็วๆ
เปียกเปียกเปียกคันหลังมา
ไอ้เปียกข้างหลังไอ้ตั้มข้างหลังตั้มตั้ม
เฮ้ยไหนอะ
ไม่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 ไอ้ไอ้มึงเติมน้ำมันดิเติมน้ำมันดิ
เติมอยู่เติมอยู่เนี่ยมือผมทำสุดแล้ว
เดี๋ยวกันมา
จอสอง จอสอง
มาแล้วพี่คิงวาง
โอเคไปวิ่งไป
พี่คิงเฮ้ยมันมันหัวเราะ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 เรา อุ้ย
ไปตาม
เดี๋ยวไปปิดประตูไป
อุ้ยพี่คิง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 ช่วยด้วย
อุ้ยไอ้ตั้ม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  ไอ้ตั้มออกไอ้ตั้มหนีตั้มหนีไอ้ตั้มหนีมือพี่แข็งไอ้กูติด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 
ช่วยแล้ว นี่เฮ้ยพี่คิงพี่พี่ตัวเล็ก
โอเค ตั้มมันเอามึง
พี่ คิง ช่วยกูด้วยดิ
เปียงมานี่เปียงมานี่
ผมจะตายแล้วพี่คิงผมจะตายแล้วนะ
มานี่มาพยาบาล
กูไปช่วยพี่คิงพี่ตาก่อนไอ้ไปช่วยพี่ตา
มานี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้ม
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูตายไม่รู้กี่รอบแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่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 มึงฟังกูต้องหาชุบเดี๋ยวนี้ต้องหาชุบเดี๋ยวนี้เฮ้ยขึ้นมาช่วยกูขึ้นมาช่วยกูขึ้นมาช่วยกูก่อนกูตายซอง
กูหาอยู่
ต้องไปช่วยพี่คิงนะกูก็ตาย
ซอง ซอง
ข้างหน้ามีพี่เองผมสาวอยู่ผมสาวอยู่
ซอง ซองซองซอง
สาวอยู่ผมสาว
แบตหมดแบตหมดเอ้ยช่วยกูหน่อยแบตกูหมด
วิ่งเข้ามาไปช่วยไปชุบตั้มวิ่งออกกระโดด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 ออก
ชาร์จแบตก่อนไอ้เหี้ย
เอา
กูตาย
ก็แบตกูหมดเดี๋ยวกู
ไอ้ต้องต้อง
ส่องให้หน่อย
ชุบเอง
ไม่
ส่องให้
ต้อง
ต้องชุบ
หน่อยพี่ตา
ช่วยนะ
ต้องชุบต้องชุบ
ไม่คิงหันหลังมา
พี่ตา
ต้องชุบต้องชุบ
คิงไปไหนอะ
พี่ตาได้เด้อเออ
ตายหมดไม่ได้นะแพ้นะ
ห่วย ไอ้คิงจะเข้าไปไหนกูก็จะชุบ
ป่วยเลยแม่งเจ็ดอันแล้วอะเจ็ดอันแล้วตอนเนี้ย
ชุบโอ้โอ้คุยเอ้ยคุยผีเยอะเกินเพื่อนกูจะตาย
พยาบาลหมด พยาบาลหมด
มันเราไม่มีฐานเว้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้เรียบร้อยเหี้ยทานหมด
เพื่อนเพื่อนกูจะตายกูจะตายกูจะตายเพื่อนมาช่วยหน่อย
กูก็จะตาย กูก็จะตายแล้ว
กูไม่มีที่ชุบไม่มีที่ชุบป่ะ
ไม่อย่าตายฟังนะต้องเอาผมต้องเอากูขึ้นมา
ไม่ตรงไหนมีตรงไหนมี
มันอยู่ริมริมอ่ะพี่ตามอยู่ริมริมอ่ะ
มาหาผมชั้นบนชั้นสองมีที่ชุบชั้นบนชั้นสองมีที่ชุบต้องชุบก่อนนะต้องไปชุบพี่คิงผมกับพี่ต้องเดินด้วยกัน
มีไหม ไม่ ไม่ไม่ไม่มีที่ชุบเลยตรงไหนมีที่ชุบใครเห็นนะดูปาก
ใช่เหรอ
ตรงริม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 สุดตรงริมสุดที่ไม่ใช่คอกม้า
พูดด้วย คานไปสิคานไป
ริมซ้ายหรือริมขวา
ตรงริมสุดที่ไม่ใช่คอกม้าริมริมขวาริมขวาริมขวาที่ไม่ใช่คอกม้าที่ไม่ใช่คอกม้า
พี่คิงโอ้ยโอ้ยเปรต
มันวิ่งไปหาพี่นะ
หมูมันถึงจะเฮ้ยพี่คิงไม่มาผมพี่คิง มันมามันมานะผมพูดเลยนะมันมาแน่ปิดประตูดิพี่ไม่ปิดประตูพี่คิงมันมา
ไม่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 มันปิดไม่ได้โดดลงโดดลง
เฮ้ยเฮ้ย
โดดลง
เฮ้ยพี่คิง
โอ้โอ้ยเอ้ย
กูโดนอีกแล้ว
ที่ชุบป่ะที่ชุบป่ะ
ที่ชุบไม่มีว่ะ
มันอยู่ริมนู้นนะพี่มันอยู่ริมนู้นนะมันอยู่ริมนู้นนะริมนู้นเลยอ่ะ
ไออันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
นี่ผมอันนี้ผม
ไปเปียกไหนไหน
โอ้ย
อันนี้นี่นี่ในบ้านในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมี
ข่วยเอ้ยไม่ดูกันวะเดินกันด้วยดิ
นี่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 อยู่นี่นี่นี่สวยสวยสวยในในบ้านมีอันหนึ่งในบ้านมีอันหนึ่งในบ้านมีอันหนึ่ง
เก็บเลยเก็บเก็บ
ผมเก็บให้ผมเก็บให้
กูคานมาเรื่อยๆแล้วนะ
โดนโดนผมช่วยพี่ตานะผมช่วยพี่ตานะผมช่วยพี่ตานะ พี่ตา
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีที่ชุบข้างบนนี้บ้านหลังเนี้ยบ้านที่มันออกมาเนี่ย
มันออกมาแล้วนะมันมาแล้วอุ้ยเปียกช่วยกูหน่อย
ตรงผม
เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อน
เปียก เปียกช่วยพี่ตัวเปียก อุ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจว่ะไอ้เหี้ย
ตรงหน้าบ้านมีที่ชุบ
อุ้ย
โอ้เยอะเกินว่ะ
พี่คิงตายพี่คิงตายมีที่ชุบไหมตรงไหนมีชุบบ้าง
ตรงที่ผมผมมีที่ชุบเนี่ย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 
เอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยเหี้ยแม่งเล่นยากว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงมาพี่คิงเดินมาหาผมดิคานมาหาผม
ชุบก่อน พี่คิงอยู่เฉยๆดิ
นั่นน่ะไม่ไม่ไม่เดินเดินไปหาตั้มก่อนอ่ะ
ไปไหนแล้ว
ชุบต้องชุบก่อนพี่คิงไม่ได้ชุบแล้วมาหาผมมาหาผม
กูตายกูช่วยพี่คิง
โอ้กูตายด้วย
นั่น
ได้กูตายโดนผีคุย
กูจะตายด้วยโอเค
เพื่อน ไปช่วยตั้มตรงไอ้ตั้มมี
ตรงตรงนี้มีที่ชุบเห็นปะตรงนั้นมีที่ชุบเห็นไหมโอเค
เห็น
กูต้องฆ่าผีก่อน
ผมเดินลง
มันหาแล้วอยู่เฉยอยู่เฉย
ค่อยชุบ ฆ่าผีก่อนฆ่าผีก่อนผีฆ่ามึงอยู่
ไม่ได้
เห็นป่ะกูบอกแล้วต้องฆ่าผีก่อน
โอ้ตั้มคุยเอ้ย มันทำอะไรไม่ได้เพื่อนคุยแม่งเล่นยากว่ะ
เปิดอะไรที่ชุบอ่ะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มี
โอ้ตั้มยากว่ะ
มึงไปแอบอยู่ในบ้านก่อนไปแอบอยู่ในบ้านก่อนเดี๋ยวที่ชุบเกิดแล้วบอกไปแอบอยู่ในบ้านก่อนมันต้องแอบในตู้
พี่อ่ะพี่ต้องเดินไปหา
ตั้มเจอที่ชุบตั้ม
ประตูมา
ที่ชุบ
เจอที่ชุบตั้มเจอชุบแต่ออกมาต้องเคลียร์ผีก่อน
ไม่ผมผมเจออะไรวะ
ต้องเคลียร์ผีเคลียร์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 ผีก่อน
ตามตามมันทันมันทันมันทันฟังกูก่อนมันทันมันทันแล้วเข้าไปในตู้
เรียบร้อยตายเรียบร้อยจบ
อ้า
โอ้ เอาตรงป่ะกู
โอ้ยกูโดนทันเป็นสิบรอบไอ้เหี้ย
เล่นยากเล่นยากเล่นยาก แต่
เราไม่มีฐานเว้ยส่วนหนึ่งอะ
เออเล่นยากมากไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปเล่นใน stream ตอนอีกทีหนึ่งแต่เอาจริงป่ะกูไม่ได้โดนผีหลอกเลยเว้ย โอ้โห
กูก็ไม่ได้โดน
โอ้ยโดนตอกฝาโลง
โอ้โหดูมันอะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใน stream เพื่อนผมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาทุกคนลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ